สวัสดีครับ เรื่องราวของผมเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยเรียน ตอนที่ผมเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น เป็นช่วงเวลาที่ผมต้องลงพื้นที่ ไปสำรวจสถานที่โบราณ เพื่อเอามาทำวิจัย และก็นั่นแหละครับ จากการลงพื้นที่ในครั้งนั้น มันทำให้ผมกับเพื่อน พบเจอกับเรื่องราวสุดลึกลับ แบบที่ไม่มีวันลืม เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เรื่องราวของผมต้องย้อนกลับไป น่าจะมากกว่า10 ปีก่อน ซึ่งในตอนนั้น ผมเรียนอยู่ในคณะหนึ่ง เป็นคณะเกี่ยวกับโบราณคดี ที่ต้องสำรวจของเก่า ศึกษาในเชิงวิทยาศาสตร์ เพื่อนำมาเรียนรู้ วิเคราะห์ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา เพื่อไปศึกษาต่อในอนาคต ซึ่งหลังจากที่เรียนไป ผมก็มีความสุขมากครับ จากที่มาเรียนเพราะความบังเอิญ แต่ผมก็ชอบคณะนี้ขึ้นมาจริงๆ จนอยากจะทำงาน แล้วก็ศึกษาต่อในสายงานนี้ จนกระทั่งหลังจากที่เรียนไปเรื่อยๆ มันก็มีวิชาหนึ่ง ในช่วงใกล้เรียนจบ ทางอาจารย์ก็มอบหมายว่า ให้พวกเราจับกลุ่มกัน3 คน เพื่อทำงานชิ้นหนึ่ง คือให้ไปลงพื้นที่ ไปสำรวจข้อมูลกันจริงๆ เพื่อนำมาวิเคราะห์ต่อ แล้วก็ทำให้รูปเล่มออกมา หลังจากที่ให้จับกลุ่มกัน ผมก็จับกับเพื่อนสนิทเลยครับ ซึ่งก็มีผม มีไอปอน มีไอจี้ ที่เป็นเพื่อนสนิทกันทั้งหมด3 คนพอดี แล้วหลังจากที่คุยกัน พวกเราก็เลยตกลงกันว่า จะไปกันที่จังหวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่ทางภาคเหนือ ติดกับเขตภาคอีสาน ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ แล้วก็มีโบราณสถาน ให้พวกเราศึกษาได้เป็นอย่างดี จนถึงวันที่ไป พวกเราก็นัดกัน3 คน จองตั๋วนั่งรถทัวร์กันไป และเมื่อไปถึง ด้วยความที่เป็นนักศึกษา แล้วก็มีเงินไม่มาก รวมทั้งเป็นผู้ชายหมดเลย พวกเราก็เลยกะว่าจะ walk in ไปหาบ้านเช่า หรือไม่ก็หาห้องเช่าเล็กๆ เอาแบบราคาถูกๆ เอาแค่พออยู่ได้ เพราะต้องอยู่เกือบครึ่งเดือน ก็เลยไม่อยากจ่ายแพง ในช่วงเช้าวันนั้น หลังจากที่นั่งรถทัวร์มาตลอดทั้งคืน เมื่อมาถึง พวกเราก็เดินสำรวจกันไป แล้วก็โชคดีที่ว่า ในตอนที่เดินไป พวกเราเดินไปเจอแหล่งข้อมูล ก็เลยตัดสินใจว่า เดี๋ยวจะแวะทำงานกันก่อน เดี๋ยวในช่วงสายๆ ค่อยไปเดินหาบ้านเช่าอีกที แต่แล้วก็ปรากฏว่า ด้วยความที่ทำงานเพลิน แล้วก็เจอแหล่งข่าวที่เป็นคนจริงๆมันก็เลยกลายเป็นว่า พวกเราพูดคุยตั้งแต่เช้า เดินสำรวจไปถึงบ่าย แล้วก็เก็บตัวอย่างกันในช่วงเย็น เลยทำให้ในวันนั้น เวลาก็ล่วงเลยไปถึงประมาณ5 โมง ที่พวกเรายังไม่มีห้อง ไม่มีที่พัก แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะนอนที่ไหน ลุงครับ ลุง แถวนี้พอจะมีบ้านเช่า หรือมีห้องเช่าบ้างไหมครับ เอาแบบที่ไม่แพงมาก เพราะพวกผมไม่ค่อยมีเงิน ลุงพอจะแนะนำให้หน่อยได้ไหมแถวนี้หายากนะ มันไม่ค่อยมีหรอก ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวด้วย แล้วมันก็อันตราย ถ้าจะให้ลุงแนะนำ พวกหนูนั่งรถไปนอนในเมืองดีกว่า และก็นั่นเลยครับ หลังจากที่พวกเราคุยกับลุง ลุงที่เป็นแหล่งข่าวก็บอกว่า เขาไม่แนะนำให้นอน เพราะแถวนี้มันอันตราย ที่พักก็หายาก แต่พวกเราจำเป็นครับ ด้วยความที่ต้องทำงาน ต้องหาข้อมูลอยู่ที่ตำบลนี้ จะให้เข้าไปนอนในเมือง นั่งรถไปมาก็คงไม่ไหว ทำให้ในตอนนั้น เพื่อนคนหนึ่งก็เลยถามลุงว่า ลุงครับ ถ้าแบบนั้น ผมขอนอนบ้านหลังนี้ได้หรือไม่ ก่อนที่เพื่อนจะชี้มือ ไปที่บ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่ง ลุงครับ งั้นผมขอนอนบ้านหลังนี้ได้ไหม ลุงรู้จักเจ้าของบ้านหรือเปล่า ผมขอเบอร์เขาหน่อยได้ไหม เดี๋ยวผมโทรคุยกับเจ้าของบ้านเอง ซึ่งหลังจากที่เพื่อนพูดจบ ผมก็มองตามไปครับ แล้วก็เห็นว่า บ้านที่เพื่อนชี้ไปนั้น มันเป็นบ้านไม้โบราณ ที่มีสภาพค่อนข้างเก่ามาก น่าจะอายุประมาณสัก 7-80 ปี หรืออาจจะเก่าถึง100 ปี ที่เก่าแล้วก็โทรมมากจริงๆ โดยที่เพื่อนบอกอีกว่า ตรงนี้มันใกล้ แล้วก็ไม่มีคนอยู่ เลยอยากจะขอเช่า ในช่วงที่มาหาข้อมูล หลังจากที่เพื่อนพูดออกไป แล้วผมก็เห็นว่า คุณลุงแกคิดสักพักหนึ่งครับ แล้วก็เดินหายไปช่วงเวลาหนึ่ง จนสักพักก็เดินกลับมา เอาเบอร์จดใส่เศษกระดาษมาให้ แล้วก็บอกให้ไปลองคุยดู แต่คุณผู้ฟังครับ ตอนที่ลุงยื่นกระดาษมา ลุงเขาก็พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ลุงไม่แนะนำ แต่ถ้าจะอยู่ ก็ขอให้รับความเสี่ยงเอาเอง แต่คุณผู้ฟังครับ ในตอนนั้นด้วยความเหนื่อยล้า ผมเองก็เหนื่อยมากๆ เพื่อนก็เลยไม่สนใจแล้ว ก็เลยโทรไปหาเจ้าของบ้าน ซึ่งหลังจากที่คุยกัน ทางเจ้าของบ้านก็บอกว่า บ้านมันเก่ามากครับ แล้วข้างในก็ไม่มีอะไรเลย แต่เพื่อนของผมก็บอกว่าอยู่ได้ ซึ่งเขาก็โอเค แล้วเท่าที่ฟังจากน้ำเสียง ในตอนที่เปิดลำโพงคุยกัน ผมก็คิดว่า เขาน่าจะมีอายุประมาณหนึ่ง เขาก็เลยใจดี ก็เลยบอกกับพวกเราว่า ถ้าพวกเราเป็นนักศึกษา มาทำงานหาความรู้กัน เขาจะไม่เอาเงิน แล้วเดี๋ยวกุญแจ ให้เอาที่ลุงคนนั้นได้เลย ในตอนนั้น ลุงที่เป็นแหล่งข่าว เขาก็ส่งกุญแจมาให้ พร้อมกับไม้กวาดอีก 2-3 อัน บอกให้ทำความสะอาดกันเอง ซึ่งพวกเราก็ดีใจมาก แล้วก็ขอบคุณเขากันยกใหญ่ หลังจากนั้น พวกเราก็เข้าไปในบ้าน แล้วก็ช่วยกันทำความสะอาด ซึ่งจากที่เห็นก็คือ บ้านหลังนั้น น่าจะเป็นบ้านบรรพบุรุษของเขา ที่น่าจะเสียไป หรือย้ายออกไปนานมากแล้ว เพราะของบางอย่างยังอยู่ แต่ก็เป็นของที่เก่ามาก จนแทบจะใช้งานไม่ได้หมดแล้ว วันนั้นพวกเราเลยตัดสินใจ ขึ้นไปนอนกันที่ชั้นบน แต่ด้วยความที่เป็นบ้านเก่า พวกเราก็พบว่า ห้องน้ำของบ้านหลังนั้น มีอยู่แค่ที่ชั้นล่าง ข้างบนมีแต่ห้องนอนอย่างเดียว และไม่ว่าจะทำธุระอะไร ก็ต้องลงมาที่ห้องน้ำ ที่อยู่ใต้บันไดเท่านั้น และด้วยความเหนื่อย ความเพลีย ที่เดินทาง แล้วก็ทำงานมาตลอดทั้งวัน ทำให้ในเย็นวันนั้น พวกเราก็นอนหลับกันหมดเลย จนเมื่อตื่นขึ้นมาอีกที ผมก็พบว่า ท้องฟ้าได้มืดหมดแล้ว แล้วก็โชคดีที่ว่า บ้านหลังนั้น ยังมีน้ำมีไฟ ทำให้ไม่น่ากลัวมาก และเมื่อพวกเราตาสว่างกัน เพื่อนก็เลยเปิดไฟ แล้วก็ลุกขึ้นมานั่งทำงาน มาเขียนข้อมูลกันอีกครั้ง ซึ่งในตอนนั้น พวกเราก็นั่งพื้นบ้าง นั่งโต๊ะบ้าง จนถึงช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่ม เพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อไอจี้ มันก็เดินลงไปเข้าห้องน้ำ แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่มันเดินลงไป ในช่วงเวลาแค่อึดใจเดียว น่าจะไม่ถึง3 นาที ผมก็ได้ยินเสียงบันได เหมือนมีคนรีบวิ่งขึ้นมา และก็นั่นเลยครับ ในตอนนั้น ผมเห็นไอ้จี้รีบวิ่งขึ้นมา แล้วมันก็กระโดดเข้ามาในห้อง เหมือนกับเด็กกลัวผี เวลาขึ้นบันไดขั้นสุดท้าย ในวินาทีนั้น หลังจากที่มันกระโดดเข้ามา มันก็รีบปิดประตูทันที ผมก็เลยถามเลยครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น เจออะไรข้างล่าง แต่ไอจีก็บอกว่า ไม่มีอะไรหรอก มันไม่ได้เห็นอะไรเลย มันแค่หลอนเฉยๆ อยู่ดีๆก็กลัวความมืด ก็เลยรีบวิ่งขึ้นมา แล้วพอมาถึงขั้นสุดท้าย มันก็รู้สึกเหมือนจะขาดใจ ก็เลยกระโดดเข้าห้องมา เมื่อได้ยินแบบนั้น ผมกับไอ้ปอนก็ขำกัน เพราะพอจะเข้าใจความรู้สึก จนเวลาก็ผ่านไป ถึงในช่วงเวลาประมาณ5 ทุ่ม ผมก็ได้เห็นว่า ไอ้ปอนมันเดินลงไปข้างล่าง จนสักพักหนึ่ง มันก็เดินกลับขึ้นมา แล้วมันก็มองหน้าผม โดยสีหน้าท่าทางที่แปลก แล้วมันก็พูดกับผมว่า เฮ้ย แปลกๆว่ะ เมื่อกี้ข้าเห็นเอ็งลงไปข้างล่าง ข้าก็เลยคุยด้วย แต่เอ็งไม่ตอบ ข้าก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำ ไม่ได้ปิดประตูด้วยซ้ำ แต่พอข้าหันมา มันแค่แวบเดียวเอง แต่เอ็งก็หายไปแล้ว หลังจากที่ไอ้ปอนเล่าแบบนั้น ซึ่งไอ้ปอนมันก็งง ผมก็งงเช่นกัน แล้วมันก็ถามซ้ำอีกว่า ผมได้ลงไปข้างล่างหรือไม่ ซึ่งผมก็บอกว่าไม่ได้ลง มีไอ้จี้เป็นพยาน ว่าผมนั่งอยู่ข้างบนตลอดเวลา พวกเราก็พยายามไม่สนใจ นั่งเขียนงานของตัวเองไปเรื่อยๆ จนเวลาก็ผ่านไปอีกสักพักหนึ่ง น่าจะเป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน ผมก็เดินลงไปข้างล่าง กะว่าจะไปเข้าห้องน้ำ แต่เมื่อเดินลงไปถึง ผมก็เห็นว่า ตอนที่เราเข้าบ้านมาตอนเย็น อ่างน้ำที่ก่อด้วยปูน เป็นอ่างน้ำขนาดใหญ่ สูงขึ้นมาถึงเอว ปูขอบด้วยกระเบื้อง ที่อยู่ในห้องน้ำ มันไม่มีน้ำเลยสักหยด แต่ตอนที่ผมเดินกลับลงไป ผมก็ได้เห็นว่า ก๊อกน้ำได้ถูกเปิดอยู่ จนมีน้ำเอ่อขึ้นมาเต็มอ่าง แล้วก็ไหลล้นลงไปในท่อ ผมก็เลยรีบปิด แล้วก็ทำธุระของตัวเอง หลังจากนั้น ผมก็เดินกลับขึ้นมา แล้วก็บ่นไอ้ปอนไปว่า อย่าทำตัวตามสบายขนาดนั้น เขาให้อยู่บ้านฟรีๆ ให้ใช้น้ำใช้ไฟฟรีๆ ก็ช่วยเขาประหยัดหน่อย ไม่ต้องเปิดน้ำใส่อ่างก็ได้ แล้วยังเปิดล้นออกมาขนาดนั้น ซึ่งไอ้ปอนมันก็งงครับ ถามว่าผมพูดเรื่องอะไร แต่ผมก็ขี้เกียจตอบ ก็เลยแยกย้าย แล้วก็นั่งเขียนงานกันเหมือนเดิม จนถึงช่วงเวลาประมาณตีหนึ่ง พวกเราก็ไม่ไหวแล้ว ก็เลยเอากระเป๋ามาหนุน แล้วก็แยกกันนอนคนละมุม และก็นั่นเลยครับ ด้วยความที่ผมกินน้ำอัดลม กินน้ำหวานไปหลายกระป๋อง ทำให้หลังจากที่นอนไปสักพัก ผมก็เริ่มปวดปัสสาวะ แล้วก็ตื่นขึ้นมา ผมไม่รู้เลยครับ ว่าในตอนนั้น มันเป็นช่วงเวลาประมาณกี่โมง แต่หลังจากที่ตื่นขึ้นมา ผมก็พบว่า ผมได้ยินเสียงดังแกรก และเมื่อเพ่งตาดู ผมก็เห็นว่าไอ้จี้ เปิดประตูห้องนอนออกไป แล้วก็ค่อยๆเดินลงไปข้างล่าง จนในเวลาไม่นาน ผมก็ได้ยินเสียงเปิดไฟ แต่เป็นเสียงที่เหมือนกับว่า มันน่าจะเปิดไฟทุกดวงเลย เพราะได้ยินเสียงสวิตช์หลายครั้ง ทำให้ผมคิดเลยครับ ว่าไอ้จี้มันน่าจะกลัว มันก็เลยเปิดไฟ แล้วหลังจากนั้นอีกไม่นาน ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่า ไอ้จี้มันเข้าห้องน้ำ มีเสียงราดน้ำหลายครั้ง แล้วในเวลาไม่ถึง1 นาที ผมก็ขนลุกเลยครับ เมื่อได้ยินเสียงไอ้จี้ มันรีบวิ่งขึ้นบันได แทบจะไม่ต่างจากครั้งแรก รวมถึงอาจจะเร็วกว่าด้วยซ้ำ และเมื่อขึ้นมาถึงข้างบน มันก็พุ่งชนประตูเข้ามา แล้วก็ปิดกระแทกเข้าเต็มแรง ก่อนจะพุ่งลงไปนอนทันที ผมถึงกับอุทานในใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็พยายามไม่คิดมาก แล้วก็ตัดสินใจว่า ผมจะไม่ลงไปปัสสาวะ แต่จะอั้นไว้จนถึงเช้า จนอีกสักพักหนึ่ง ที่ผมยังนอนไม่หลับ ผมก็ได้เห็นว่า ไอ้ปอนมันค่อยๆเดินลงไปเหมือนกัน แต่จากลักษณะท่าทางของไอ้ปอน คือมันค่อนข้างปกติ มันเดินลงไปเงียบๆทำธุระเสร็จก็เดินกลับขึ้นมา ตามประสาของคนที่บุคลิกดีแบบมัน แต่ในคราวนี้เองเลยครับ หลังจากที่ไอ้ปอนกลับขึ้นมา แต่ทว่า ไอ้ปอนมันไม่ได้ปิดประตู และด้วยความที่ผมนอนไม่หลับ เมื่อเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง ท่ามกลางความเงียบสงบ มันได้เหมือนกับว่า มันมีเสียงฝีเท้าคน มีคนเดินวนอยู่หน้าห้อง และเมื่อผมรีตามอง ผมก็เห็นค่อนข้างชัดเลยครับ ว่าคนคนนั้น ที่ผมมองรูปร่างเขาไม่ออก แต่ทว่าตาของเขาก็กลับมองมาที่พวกเราทีละคน และเมื่อตั้งสติได้ ผมรู้สึกตกใจมาก เลยลุกพรวดขึ้นมานั่ง แล้วก็ได้ยินเสียงชัดเลยครับ เป็นเสียงเหมือนกับคนวิ่งลงไป คือน่าจะตกใจที่ผมตื่นทำให้ผมคิดเลยว่า น่าจะเป็นขโมยแน่ๆ และด้วยความที่กลัวของหาย กลัวว่าตัวเองจะปิดบ้านไม่สนิท แล้วเจ้าของบ้านจะว่าเอา ผมก็เลยค่อยๆเดินลงไป แล้วก็ชะโงกหน้ามองลงมา แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ผมชะโงกหน้า มองลงมาจากชั้นบน ผมก็ขนลุกเลยครับ เพราะผมคิดว่าคนคนนั้น เขาน่าจะตกใจ จนวิ่งหนีออกจากบ้านไปแล้ว แต่สิ่งที่ผมเห็น นั่นก็คือว่าที่บริเวณชั้นล่าง ตรงบริเวณห้องโถงแคบๆ มันกลับมีคนอยู่ถึง5 คน ซึ่งมันทำให้ผมตกใจมาก พร้อมกับคิดในใจว่า พวกเราน่าจะซวยแล้ว โดนเจ้าของบ้านซ้อนแผนหรือเปล่า หรือว่าโจรที่ไหน จะเข้ามาทำร้ายพวกเรา แต่เมื่อมองลงไป แล้วพยายามตั้งสติให้ดี พยายามมองเขาชัดๆเพียงเท่านั้นเลยครับ ผมก็ได้เห็นว่า คนจำนวน3จาก5คน ที่เป็นผู้ชายทั้งหมดเลย ได้นั่งคุกเข่าอยู่บนพื้น เอามือไปประสานที่ท้ายทอย พร้อมกับก้มหน้าลง ส่วนอีก2คน คนหนึ่งน่าจะอายุประมาณ40ยืนกุมมืออยู่ด้านข้าง พกอาวุธเหน็บอยู่ที่เอว ส่วนอีกคนหนึ่ง เป็นผู้ชายอายุประมาณ70ลักษณะเหมือนเป็นเจ้านาย ใส่หมวกใบลาน ยืนถือไม้เท้า อยู่หน้าคนที่นั่งอยู่ทั้ง3คน ผมงงไปหมดเลยครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เลยคิดจะแจ้งตำรวจ แต่ในตอนนั้นเอง คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า สิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้น2ใน3คนที่นั่งอยู่ คนซ้ายมือสุดก็คือไอจี้ ส่วนคนที่นั่งอยู่ตรงกลาง มันก็คือไอปอน ซึ่งทั้งสองคน มันก็คือเพื่อนของผมเอง ผมคิดเลยครับ แม้ผมจะกลัวมาก แต่ว่าจะต้องช่วยเพื่อนให้ได้ จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ก็ปรากฏว่า ผมมืดแปดด้าน จนแทบอยากจะกลั้นหายใจ เมื่อได้เห็นว่า คนที่นั่งอยู่คนที่สาม เป็นผู้ชายย้อมผมทอง มีอาการตาบอดข้างหนึ่ง และคนคนนั้น มันก็คือตัวของผมเอง ผมช็อกเลยครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หรือว่าตัวเองฝันไป แล้วหลังจากนั้น ผมก็ได้เห็นว่า คนแก่เอาไม้เท้าชี้ไปที่คน3คน โดยที่ชี้เรียงไปทีละคน จนมาสุดอยู่ที่ไอจี้ แล้วก็เอาไม้เท้าจิ้มหน้าผาก และเพียงเท่านั้นเลยครับ สิ่งที่ผมเห็นก็คือ ผมเห็นไอจี้ มันค่อยๆลุกขึ้นยืน แล้วก็ตาค้าง ก่อนจะเดินเข้าห้องน้ำไป ผมตกใจกลัวมาก แล้วก็คิดว่า ทั้งหมดที่เห็นนั้น น่าจะไม่ใช่คนแล้ว แต่น่าจะเป็นสิ่งลึกลับ เป็นวิญญาณอะไรสักอย่าง มาแสดงอะไรให้ผมดู ผมก็เลยตัดสินใจ พยายามเดินกลับเข้ามาในห้อง ค่อยๆปิดประตู แล้วก็กลับลงมานอนที่เดิม ในวินาทีนั้น ผมพยายามนอนหลับ แต่ก็ตัวสั่น จนทำอะไรไม่ถูก เลยจะหันกลับมาปลุกเพื่อน แต่ในตอนนี้เองนะครับ ผมไม่รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้น แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะทันทีที่ลืมตาขึ้นมา จากที่เห็นเพื่อนนอนอยู่ ผมก็กลับได้พบว่า ผมกำลังนั่งคุกเข่า อยู่บนพื้นห้องน้ำ โดยที่ไอ้ปอน หัวกำลังจมอยู่ในอ่าง สำลักน้ำเข้าไปเต็มปอด ผมก็เลยกระชากมันออกมา ส่วนไอ้จี้ มันจมลงไปถึงประมาณครึ่งตัว เหลือแต่ขาที่โผล่ออกมา โดยที่มันแน่นิ่ง ไม่มีลมหายใจอีกแล้ว ผมเป็นบ้าเลยครับ พยายามทำอะไรมั่วไปหมด พยายามดึงตัวของไอ้จี้ออกมา แล้วก็ CPR ให้กับมัน ส่วนไอ้ปอนก็สำลักน้ำ และในท้ายที่สุดครับ ด้วยความที่ทำไม่เป็น ทำไปด้วยความมั่ว ผม CPR ไม่สำเร็จ แล้วในท้ายที่สุด ไอ้จี้มันก็เสียชีวิตไป หลังจากนั้น เมื่อทำอะไรไม่ได้แล้ว ผมเลยวิ่งออกจากบ้านมา มาขอให้ชาวบ้านแถวๆนั้นช่วย ซึ่งด้วยความเสียงดัง พวกเขาก็เลยออกมาดูกันหมด แล้วก็ช่วยเรียกตำรวจ เรียกรถพยาบาลมาให้ แต่ก็นั่นแหละครับ สรุปสุดท้ายก็คือว่า ไอ้จี้เสียชีวิตไป ส่วนไอ้ปอนรอด เพราะเพิ่งจมน้ำไปเพียงไม่นาน จนเมื่อมาคุยกัน เจ้าหน้าที่เขาก็ถามว่า พวกเรามาทำอะไรกัน แล้วเข้าไปในบ้านหลังนั้นได้อย่างไร ผมก็เลยเล่าให้เขาฟังครับ โดยที่เล่าคร่าวๆว่า ผมมาลงพื้นที่มาทำงานส่งอาจารย์ แต่ไม่มีที่พัก เลยจะขอเช่าบ้านของเขา แต่เขาก็ให้อยู่ฟรี ลุงคนหนึ่งเอากุญแจมาให้ พวกเราก็เลยเข้าไป จนสักพักหนึ่ง ทางตำรวจก็เลยไปตามตัวเจ้าของบ้านมา ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลมาก และเมื่อมาถึง พวกเราก็พบว่า เจ้าของบ้านหลังนั้น อายุมากกว่าพวกเราไม่กี่ปี โดยที่เขามากับแม่ ซึ่งเขาเล่าให้ฟังว่า บ้านหลังนั้นเคยเป็นบ้านของตาทวด เป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่ เขาก็เลยล็อกเอาไว้ แล้วก็ไม่เคยอนุญาตให้ใครเข้าไปทางนั้น ผมขนลุกเลยครับ แล้วเขาก็บอกอีกว่า ที่จริงเขารู้อยู่แล้ว ว่าบ้านหลังนี้มันอันตราย เพราะในอดีต ตาทวดของเขาเคยจมน้ำตายในอ่างน้ำ เขาเลยไม่ยอมให้ใครเข้าไปแน่ๆ ผมก็เลยบอกเลยครับ ว่าโทรไปหาคนคนหนึ่งจริงๆ แล้วก็ขออนุญาตเขา ก็เลยเอาโทรศัพท์มาเปิดดู แต่คุณผู้ฟังครับ ปรากฏว่า เบอร์ที่โทรออกไปนั้น มันขึ้นว่าเบอร์ไม่รู้จัก ไม่ขึ้นตัวเลข แล้วก็โทรออกไม่ได้อีกแล้ว ผมไม่ไหวแล้วครับ สรุปสุดท้ายก็คือ เพื่อนเสียชีวิตไปหนึ่งคน อีกหนึ่งคนต้องนอนโรงพยาบาล โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่า สิ่งที่ผมเห็นเหล่านั้นคืออะไร แล้วทำไมผมถึงเห็นว่า เพื่อนลงไปนั่งอยู่ข้างล่าง ทั้งๆที่นอนอยู่ด้วยกันข้างบน รวมทั้งเห็นตัวเองกำลังนั่งคุกเข่าอยู่กับเพื่อน แล้วหลังจากนั้น ตอนที่ลืมตาขึ้นมา ผมไม่รู้จริงๆว่า ผมไปอยู่ในห้องน้ำได้อย่างไร แล้วถ้าผมไม่ลืมตาขึ้นมา พวกเราทั้ง3คนจะต้องตายทั้งหมดเลยหรือไม่ ซึ่งสิ่งที่เห็นทั้งหมด วิญญาณของพวกเราอาจจะหลุด หรืออาจเป็นมิติทับซ้อน ในช่วงที่กำลังจะตาย หรือแท้จริงแล้วก็คือว่า ตาทวดที่เป็นเจ้าของบ้าน มาบันดาลให้ผมเห็นแบบนั้น แต่อันที่แน่ชัด แล้วมั่นใจที่สุดก็คือ เขาตั้งใจจะเอาชีวิตของพวกเราไป ส่วนปริศนาสุดท้าย ก็คือลุงคนแรก คนที่เป็นแหล่งข่าว ที่ให้เบอร์เจ้าของบ้านมา พร้อมกับให้กุญแจมาเอง ผมไม่รู้เลยครับ ว่าลุงคนนั้นเป็นใคร และในท้ายที่สุด พวกเราทุกคน รวมทั้งเจ้าหน้าที่ ก็หาเขาไม่เจออีกเลย